อยู่ไทยพุ่นใด
<laughs> โดย
เจ้าสิลงบ่
ลง
เอาแล้ว ตะกี้คือว่าบ่อยากลง
เอาอยากลงเลยบ่มีเงินเนาะ
อืมไผสิเฮ็ดนาเอาเจ้าลงไปบัด
เอาก็เฮ็ดน้ำเฮ็ดได้ก็ขึ้น
เพิ่นมาเอาแบบนั้น
ขึ้นมา
เพิ่นมาเอา
ยามเกี่ยวข้าวแล้วก็ก็ลงเกี่ยวยามเกี่ยวข้าวแล้วก็ลงไป
เพิ่นมาเอาได้แบบนั้น เพิ่นเอาเอาแบบ
เอาไก่ไข่แม่ก็ดำแล้วก็ดำนาทุกเดือนน่ะก็พอ
อืม เพิ่นเอาแบบ
เนี่ยเอาเงินมาฝากไม้เพิ่นชื่อผุย อีแม่แล้วเว่าค่ะเวลาลงไปเฮ็ดฝากเงินมาให้กูแล้ว
เอ
ชื่อผุย
อ
เออนะเฮา
อืม
มีผลว่าเสร็จแล้วว่าก็ไอ้แม่เอ้ยว่า แม่เอ้ยว่าเจ๊โชบอกให้ลงมาลงเทพแต่แม่ว่า โชเพิ่นเพิ่นส่งเคียมมาอยู่ว่ะ
ไผไผบอก กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเนาะมาจะมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึงพบพอกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจกันดอยเพียงเนาะ คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมก็อยู่ทางบ้านทางเรือนของแม่จอนพี่น้องเนาะ เข้ามาเยี่ยมมาอัปเดตอยู่ทางนี้ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันพี่น้องเนาะจากนั้นก็ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเนาะ หุ่นหนึ่งดินจะดึมก็ อ่าสบายเลยแม่จอน
สบายดี
อ่าแต่ คือห่อนให้แม่จอนอยู่แม่จอน
มันก็ฮ้อนแล้ว
นี่เราเข่าเราบ่นี่
เลย
เบิดเข่าเต็มเราน้ำนี่กันเนาะ
มันก็เบิดแล้ว
เออมันยังกระสอบยังอยู่ใน
ชอบนิ้ว
สอบงิ้ว
เลย
อืม เดาเข่าป่าวันทา เราบ่ได้มาบ่
ฮะ
เราบ่ได้เคยมานอนเฮือนจักเทื่อบ่
บ่
ตอนห่อข้าวห่อหยังก็บ่ได้มาบ่
บ่ เราชื่ออะไร
ฮะ
เราชื่อ
ชื่อหยัง
บุญห่อข้าวเราชื่อ
ชื่อหยัง
เราชื่อน้ำกระพ้าแล้วเราขายเพิ่นชื่อเอาพลอยใส่บาทเลยจ้าเพิ่นจะขั้นเฮ็ด
อืม เจ้าเลย
หาเราบ่เฮ็ดน่ะ
เอาแล้วมัน
ให้มีแต่ มีแต่แมวยอมให้บ่หอบ บ่หอบหอยคนเพิ่นหอยเพิ่นเอาให้พลอยใส่บาท
อืม
เอาลงไปวัดแซวเขาให้ เขาให้โอ้โหก็ต้มเขาให้แซว
อืม
พ่อแม่เพิ่นก็ให้แน่ทงหนึงกับพลอยใส่บาทเขาให้
เหลือเพื่อนำบ่
กลัวเพื่อ
เออ
แม่นดีหมดผลบายดีพอช่วงเป่าแป๊บๆโลด
ใช้ผลนะ แม่นบ่
ก็แม่นแหละ
มึงขี่มีกสิ
จันแต่จันแต่พาดังเด้อ
ย่ามซังว่าโทรศัพท์ก็บ่ได้เล่นนะ
<laughs>
ฮะ
ฮะ
ว่าโทรศัพท์ก็บ่ได้เล่นนะสิย้านอยู่ คำว่าเล่นโทรศัพท์คือเก่ายังว่านะ
อีแม่ว่าเออชาอีชาอาจารย์มาบ่ล่ะขอเงินอาจารย์ไปแปลงเบิ่งว่าเงินโทรศัพท์มา แปลงโทรศัพท์เบิ่ง
อืม เติมเน็ตเติมอันเงินใช้นี่เติมใส่อันนั่นนะซื้อบัตรนี้นะเติม
เดี๋ยวใส่ชื่อ
เติมใส่พอได้เบิ่งนะซื้อ
ไว้เบิ่งแล้ว
เออ
ปัญหาโชมหาเจ้าน้ำมันจะเป็นดังมันกลับคืนโลด
มันกลับคืนแบบไร
เอามันกลับคืนได้
บ่แม่น Messenger มันล้าสมัยบ่บ่ต้องอัปเดตใหม่บ่สิไปแปลงมันเสียเงินหยังกับมัน
เวลาเบิ่งให้เขาเบิ่งผู้ชายให้เขาเบิ่งบ่แล้วเนาะจะเสียรายบ่ได้แล้ว บ่แล้วว่ะ
เออให้ผู้เพิ่นเป็นเบิ่งให้
หา เออหาหาเงินบ่แล้วหาเงินเกี่ยวข้าวบ่แล้ว
จากแพทย์จากหยังเขาปกติบ่
ก็เข้าอยู่
เออไปโทรออกกันบ่ได้
โชว์นำบ่ได้อ้ายเอ้ย
เออบ่ได้เจ้ามาให้ข่อยเบิ่งเด้อ
เลย
เดี๋ยวข่อยสิเบิ่งให้ มันสิเป็นหยัง ก็มาเอาสากเวทสากหยังเขา
อยากเป็นน่ะเข้าอยู่ อันน่ะเบิ่งเพลงอย่าเบิ่งได้เบิ่งดังอย่าเบิ่งได้บัด แม่อ้วกชวนมามื้อนั้นกับ บัดกลับคืนว่ะเอ้าบัดเช็ดบาทนี่ให้ดุมส่งไป
อืม นี่ ยู เอฟ ซี คอมเมนต์กันเข้ามาว่า อยากได้แม่จอนลงไปหาเฮ็ดงาน งานบ้านปัดกวาดปัดหยังเฮือนชานเฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดเป็นเบิด
อยู่ไทยพุ่นใด
<laughs> เลย
เจ้าสิลงบ่
ลง
เอาแล้ว ตะกี้คือว่าบ่อยากลง
เอาอยากลงเลยบ่มีเงินเนาะ
อืมไผสิเฮ็ดนาเอาเจ้าลงไปบัด
เอาก็เฮ็ดน้ำเฮ็ดได้ก็ขึ้น
เพิ่นมาเอาแบบน่ะ
ขึ้นมา
เพิ่นมาเอา
ยามเกี่ยวข้าวแล้วก็ก็เราเกี่ยวยังเกี่ยวข้าวแล้วก็ลงไป
เพิ่นมาเอาได้แบบนั้น เพิ่นเอาเอาแบบ
เอาไก่ไข่แม่ก็ดำแล้วก็ดำนาทุกเดือนน่ะก็พอ
อืม เพิ่นเอาแบบ
เนี่ยเอาเงินมาฝากมาให้เพิ่นชื่อผุย อีแม่แล้วเว้าค่ะเวลาลงไปเฮ็ดฝากเงินมาให้กูแล้วชื่อผุย
เออ
เออนะเฮา
อืม
นี่เพิ่นเว้าเสร็จแล้วว่าก็ไอ้แม่เอ้ยว่า แม่เอ้ยว่าเจ้โทรบอกให้ลงมาลงเทพแต่แม่ว่า โทรเพิ่นเพิ่นส่งเทียมมาอยู่ว่ะ
ไผไผบอก
เอาบ่ตัวเพิ่นนี่แหล้ว
<laughs> เออ กะว่าสิ กะว่าสิไปเป็นอยู่บ่สมมุติว่ามีอัน มีคนเห็นบัตรเห็นหยังให้
ก็ไป
ฮะ
ไปแล้ว
เจ้าเจ้าสิไปแนวใด อ่าเจ้าเจ้าคิดลองคิดเบิ่งอ่ะ
เฮาก็คิดก็มีแล้วเนาะ
อืม ไปนำน้องหั้นนะติ
ก็ไปน้องแล้ว
ให้เขาหางานให้บอกคำว่านั้น
เขาหางานให้เลย
อืมเจ้าไปแต่กี้มันมีบัตรบ่มีบ่บัตรเจ้า
ก็ก็มี
บัตรเก่าเจ้านะ
บัตรเก่าเฮาน่ะมันเสียแต่เฮิงแล้ว
อืมบัดนี้คำไปบัดนี้แม่นได้เฮ็ดไหม
ไปวันนี้ว่าได้เฮ็ดไหม
อืมคิดอยากไปแล้วบ่บ้าน
อืมก็อยากไปแล้ว
อยู่บ้านบ่มีงานเฮ็ดเนาะ
อยู่ว่าบ่มีงานเฮ็ด
เออ จะกี่ไปหาเฮ็ดงานหยังพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาคือบ่ไปสางานนั่นเพิ่นบ่เอาบ่ซำเจ้า
ไผ
งานที่เด็กน้อยเขาไปอันงานยังจัดกระลงกีฬาอยู่สวรรค์
เฮาบ่ยิบบ่เป็น
เอาว่าเพิ่นโซน
เฮ้ย
ฮะ เพิ่นมาเอาบ่จักบ่
ผมบ่เอาแล้วผม
เพิ่นเอาบ่คือบ่เอาซำเจ้า
ผมบ่เอาเวลาเฮาเฮ็ดบ่เป็นแล้วผมบ่เอา
คนไปไผสิเป็นโลด
เดี๋ยวเฮาได้เฮือนเออชูเฮือนก็เป็นล้างถ้วยก็เป็นห้องน้ำก็ล้างล้างเอาเบิด
เอ้าจักงานหยังแน่นอนสมมุติว่าเพิ่นเป็นเฮ็ดเพิ่นหาให้สมมุติว่าเป็นงานชวนงานหยังเฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดงานสวนน่ะเฮ็ดเป็นเบิด
อืม อืม แต่ต้องมีผู้สอน แล้วเขาบอกว่าให้หาครูมันจังมีผู้พาไปเฮ็ด
เอาหาคู่ใช้คู่หาให้แม่
<laughs> อ่า เนาะพี่น้องหายากแท้แม่จอน
หาคู่ทำ เว้าก็บ่เท่สิหาคู่ให้ใช่สิหาคู่ให้บ่เท่ว่าเอาแต่งก็บ่เท่เต็งว่าเว้ากับเพิ่นโอ้ย
<laughs> โอ้ยเนาะ
เต็งว่าเอาไม่เมียน่ะบ่เท่เต็งว่าอุ้ยไผสิเอาผัว มึงก็ถากเว้าเตเอ้ยมึงก็
<laughs> เราบ่อยากไล่เนาะ
จำกูหาจำกูหาผัวเถิงแล้วเขาบ่เอาเฮ็ดสิได้บ่เท่บ่เต็งว่าถามเพิ่นได้แล้ว
อืม บ่ เอ่อหลายเจ้าก็อยากหาผัวอยู่หั่นบ่มีผู้เอา
มีผู้เอาอยู่แล้ว
เอาสร้างบ่แท้แม่โจร <laughs> เออเดี๋ยวว่าเขาว่าเจ้าบ่เอาเขาบ่แม่นเนาะ
โดย
<laughs> เดี๋ยวว่าเจ้าบ่เอาเขานะแม่นเขาบ่เอาเจ้า
โดย
เอาสร้างบ่แท้
เรื่องเอาผัวเนี่ยเอาจุดแล้วเอาผัวน่ะจังเขาบ่เอาเฮานี่แหละ
อืม
อืม
<laughs> มันอ่าคนบ่ได้ไปสิไดบ่เนาะคำไปอัน หาเงินหาคำอยู่อันกรุงเทพกรุงไทยพุ่นยังว่าสิมีสิทธิ์พ้อ อ่าผู้บอกผู้บ่าวอันนี้มันคนบ่ได้ไปทางใดมันโยจักสิพ้อผู้ใดแหล้ว อ่ามัน อยู่แต่นำบ้านเด้
อยู่ในบ้านบ่ได้ไปทางใด
อยู่ทางอื่น เออ คำว่าไปทางอื่นยังว่าชงสิพ้อคนนี่
โดย
บ่มีผู้บ่าวเฒ่าผู้บ่าวอายุประมาณสี่สิบแถวบ้านนี่ก็บ่มีบ่
บ่มีเลย
อืมถ้ามีก็มีคนเฒ่าเจ้าบ่เอาติ
ก็บ่เอาแล้ว
อืม
เอาไปหยังน่ะ
เฒ่าไถนาบ่ได้ติ
ใช้นาบ่ได้
อืม ช้ำเช้า
ที่คำจำใครแม่พ่อให้ให้เอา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 ดู
ช้ำใด
เอาเฮาเฮาแล้ว
เอาไป
จักแล้วแล้วอ่ะมึงหาลบมึงได้หมักมึงหาลบไปสิเอาเฮาบ่แม่เฮาอ่ะจังก็เช้าเว้าแม่เอ้ยคือเก่า
<laughs>
โอ้ย
บ่แม่นของง่ายเลยเอาผัวทันได้ทันเอาเอาไปตัวทีบตัวเลนก็เอามาก็เขาบ่ถือผู้บ่ดีก็อยู่ติดมาลมกาวไว้แฮงทุกหน้าไว้อีกเจ้ามันบ่ได้คือได้อัน พออัน น้องแดงตะกี้เราบ่ได้ สูบยามะ เราบ่ได้นั่นเราสูบแต่ยาซื่อเนาะ
โดย
สูบบ่ยาพอน้องแดง
ก็
ตะกี้สูบบ่
ชูบ
สูบอยู่เนาะ
ชูบอยู่ แล้วค่อยแล้วค่อยเข้าบ้าน
เรา
แล้วค่อยเข้าบ้านมีชื่อกับชื่อกาแฟมาให้ค่อยเด้อเฮ้ย เออแต่ว่าใช้เงินแต่ว่ามีเงิน ยกมา
อืม
เอาเบิดนั่นเต็มก็เบิดกระเป๋าน่ะมาก็ซื้อ ไปแล้วแล้วก็ไปจัดเสียค่าไฟเจ้าเสียเด้อเฮ้ยวะเงินข่อยเงินข่อยไปเขี่ยเขาเขี่ยเขาให้ข่อยเจ็บไป ถ้าถ้าเขามาเก็บเงินอีกกินทานนี่ข่อยไปกินทานเองเงินเจ้าเก็บเสียกำไพเปลี่ยนกันเสีย นี่นะ
อืม
ไป ย่างไปบ้านอาจารย์บ้านน้อย ข่อยไปกินทานเขาก็เด้อเฮ้ยวะไปโลด แต่จะอยู่ค่ำเด้อวะ เฮ็ดหยังแต่ว่าอยู่ค่ำเขาก็ดึงสุกมาแห้งแต่แต่เต็มติ๊บอยู่
อืม โยมันก็อัน นั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพื่อ เอาอะเพื่อเขาปงแล้วแล้วเพื่อ
เด็กน้อยเลิกโรงเรียนน่ะเนาะ
โดย
ขี่รถจักรมันบินมันบินมา บ่ได้ขี่รถใหญ่บ่ลูกเจ้าบิน
ขี่รถจักรเอง
อ๋อ
ซื้อน้ำมันใส่
รถจักรไผน่ะ
รถจักรน้าป้าคนนี้แล้ว
น้าบ่าวคนใด
บ่จ้อยเด้
เพิ่นเอามาปะรถมาไว้นี่
เพิ่นเอารถป้าไว้นี่ว่าให้ค่อยบ่ปิ้วขี่ไปโรงเรียน
อืม
ให้คนขี่ไปโรงเรียนว่ะ
อ๋อ
มาแล้วก็จอดไว้ว่ะ
อืมอืมอืม งามเรียนเนาะ เพื่อสินั่นพี่น้องเอ้ยลูกเต้าเด็กน้อยเด็กๆเอ่อเพื่อสิเป็น มันบ่แม่นของง่ายเลยการทำการเรียนนี่ก็ ใช้เงินหรือว่างบประมาณถ้าบ่มีอะดีก็ ยากเพื่อสิเรียนจบ มีทางออกมีแต่พุ่นแหละไปหาเงินอยู่ อ่านั่นพุ่นแหละพี่น้องเนาะ หาเงินอยู่ไทย แต่ว่าจั่งสิช่วย สู้ตัวเองได้ จั่งสินั่นได้
ใส่ดิ
คำคิดว่าคำคิดว่าไปไทยนี่ไปประมาณจักปีแม่จอน
อ่ะก็ไปมาเลยแล้ว
เป็นหยังคือสิบ่มาเลยเว้ย
บ่บ่มาล่ะ
ไปอยู่งานสวนทุเรียนนำหลานเจ้านี่
น้ำไผ่
เอาไผใช้ไผเชิญลูกป่าบรรทาน
เออมักนน
เขา เขาอยู่สวนทุเรียนบ่
โดย
เฮ็ดบ่ได้เนาะผู้เดียวเนาะ
มันเฮ็ดบ่ได้มันใหญ่
เขาเขาอยู่กับไผ
กับมักนนกับกับจอยกับเมีย
อืม
ตื้อไปซองนี่จอกก็สิขึ้นมาเลย
จำเจ้านี่ยัง ยังได้อยู่ไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่ไสเขาก็เอาอยู่ ยังบ่ได้เฒ่าปานใด คันเฒ่านะเขาบ่อยากเอาเขาบ่อยากใช้คนเฒ่าเขาย้านบาป จำเจ้านี่คนกำลังใช้จำเจ้านี่ ใช้ให้เฮ็ดโลด คะแนนอย่าขี้คร้านคันเพิ่นใช้แล้วเฮ็ด
บ่ได้ขี้คร้านแล้วอยู่เฮือนก็ก็นึงชูเฮือนอีกปัดอีก
โทนบ่มีแนวเฮ็ดบ่ง่ายๆซะเนาะ
บ่มีได้เฮ็ด
มันบ่มีแนวเฮ็ดซื่อๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนชานนั่นเป็นมันยังเพิ่นก็ อยู่ปกติหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่า
นำบ่มีเวียกกับบ่มีบ่มีฟืนก็หาฟืนอยู่บ้านฟืนมางิ้วมาดังไฟนึ่งข้าว
เนาะ
ขึ้นมาเลี้ยงงัวจ้าแล้วก็เข้าบ้านเอางัวเอาพื้น
อืม ว่าง่ายอ่า คือว่า เฮ็ดเวียกหลายนะเจ้านี่เนาะ
โดย
อืม มืดฝนคือจะเว้าแล้วมันหักมันโค้งไปพู้นเนาะ
โดย
บ่ได้มาทางนี้
พูนน้ำแมลงพู
ฮะ
น้ำแมลงพูน
ตอนคืนบ่
กลางคืน
โอ้ อืมอืมอืม ตอนคืนแม่นอยากตกรถติแม่นจ้ะ
น้ำมันคืนเลยตก น้ำมันคืนกับห่วยหันยังเครียดคนที่ปี
พาไปเยืองเขียด
ก็เฮาอะไรจัง
ยังอยู่ใช่
ยังแค่นี้แหละ
กันหน้านี้
คันนาเนี่ยเอาก็ต้องคุบเอา
เห็นอยู่บ่มันมีแต่หญ้าแท้
เห็นใด
ฮะ
ยังมันกับมึนตายโลด กบมายังไฟกินเครียดกับ เครียดกับไฟกินจุกเครียดนะ
อืม
มาแล้วก็เจ้าจมเจ้าน้ำมาเช้าแล้ว
อืม
มาเทมาเมื่อนั้นสิกินยังวะสิกินยัง แต่ก็ยังเครียดนั่นได้อยู่วะ
อืม
พอได้กิน
คำนั่นเนาะพอได้กินเนาะ
ปัดหาซื้อปลาเพื่อบ่มีเงินเต็งวะ เอาเงินมาใส่
อืม
ฉันยังเครียดนี่แหละปีนกิน
ปลาบ่ได้หาบ่ปลาเด่น ใช้เบ็ดบ่ได้ใช้เบ็ดคือเก่าบ่แต่กี้คือว่าใช้เบ็ดใช่
บ่ปลามัน ใช้เบ็ดน้ำบ่ได้น้ำลาย
อืม
ใส่เบ็ดในเสื้อนั้นได้อยู่ก็มีใส่สามโต
บ่ นั้นมันบ่กินเบ็ดบ่
ฮะ
กบบ่กินเบ็ดบ่
อืมมันบ่ถูกฝนตกแล้วมันบ่ถูก
ช่วงที่มีแท้ ช่วงที่มีแท้ปลาเขางามมาอย่างแบบ นี่เราข้างๆบ้าน งามมาดิเขาแถวเฮือนนี่เนาะ
อ้าวเขาจะเฮือนนี่
ใช่ปุ๋ยบ่แม่จ๊ะ
บ่
ไม่ได้ใส่เราปุ๋ยเนาะ
บ่
ขี้งัวซื่อนะเนาะ
ขี้งัว
คุณขี้งัวซื้อ บ่ได้นะ คุณขี้งัวซื้อมันบ่แม่นว่าซั่นนะ โอ้งัว
แล้วเขาเยื่องน่ะพอได้กินเขียดนั่น
บ่
ยังมื้อน่ะมื้อน่ะขึ้นของจาง
เจ้าไผก็ก็ไปกับไผ
ไปกับบักตุ้ม
อืม ไปการ เจ้าบ่ย่านบ่สาบัดไปการบ่ให้ไปหาคุจิโร่บ่ย่าน
กี่การยังเอาอยู่ไผนึกแนมหา
ไปคุจิโร่แห่งต้นเว้นแล้ว ต้นนั้นไปตอนคืนบัด บ่บ่ย่านตอนคืนบัดแห่งย่านในตอนคืน
ไปเวียนน่ะไปไกลงูนก็ได้โตได้สิบสิบสามโต ไปหาขุดติลอน่ะไปไกลงูนน่ะไม่แม่ก็จักเฮ็ดหยัง เพิ่นคั่วกินนะปะเขาก็บ่จักเพิ่น
สิบสามตัวมันสิอิ่มหยังจิโร่ตัวโทในก้อย
<laughs> ว่าให้มันแดดจักสามสี่มื้อเออขี้รอออกของใคร
มันเป็นคุยเนาะ
เป็นควายน้อยนะมันสิควายใหญ่
อืม นี่บ่เป็นอัน อันบ่ได้นะ
พาคุณนี่พอได้กินอยู่มันนี่จะบ่มีควายมันมาไปเมื่อกับปีงูนน่ะ
อืม
ไปมื้อน่ะก็ ไปไหม้แม่เพิ่นก็แกงได้เฮ็ดดินสามสี่ดอก แกงแกงเฮ็ดดินเพนนี่
บ่
มื้อน่ะ
โอ
วานนี่
้
ส่วนนี้ก็ส่วนนี้บ่ขุดติรอสิขุไป ได้บ่งสิบดอกแล้วนะเฮ็ดดินน่ะ
อืม
เฮ็ดเฮ็ดน้ำหมากมองนั่นแหละ
อืม
มาเพิ่นก็แกง
อืม
ว่านี่เพิ่นแกงใส่หน่อไม้พอกินอยู่
ยันว่า มันออกลายช่วงช่องลายแท้แถวป่าทางเลาะห้องเลาะหยังเบือง
มันไปไป เลี้ยงงัวจ้าว่าไปหาเราเบิ่งในดอนน้อยๆนี่ว่ะแต่เบิ่งเฮ็ดน้ำหมากได้สิบดอกนั่นแหละอีเฮาไปน่ะเพิ่นก็แกง
อืม ลูกเจ้าไปขุดขี้กระเดือนใช้เบ็ดบ่
อืม เคยไปอยู่บ้านพวก
ใช่ทางใด
กูจะเดือนพวกเพิ่นใช้ใช่นี่แล้ววะใช่หน้านี่
เพิ่น ไปขุดนอนอยู่ทางบ้านพุทธ
โดย
อ๋อบ่มีบ่แถวนี้
บ่มี
แต่หบม่วงหบเมียงไงช่วงที่มีแท้ขี้กระเดือน ใส่ขายบ่
ใส่กินนี่แหละ
กินกันแนมกุ้มก็ดิ
จะกินน้ำกุ้ง
ยังดีอยู่เขาก็หูจักหาอยู่หากิน หาอยู่เนาะ
หาอยู่
อืมอีกปีหน้าปีเฮ้อ อีกจักสองสามปีก็ เจ้าก็สำบายและลูกไง เจ้าไปหาเงินหายังได้ ไปหาเงินไป ทำงาน พอได้ ช่วยเหือช่วยแห้งแม่ เอาแม่ครับบ่ได้ไปอันนั้น ก็ยาก
ก็ไปอยู่มือมันไปขุดดินได้เงินห้าแสนมันก็แปลงโทรศัพท์มันเอง
ขุดดินอยู่ใช่นะ
เงินไข่พรไปกับลุงเพิ่นลุงปู่
ขุดดิน ดินแบบไรนะ
โดย ดินนี่ ขุดใส่เฮือนนั่นเด้
เอารถไถแก่บ่
อยู่ใส่เราเข่ง
อ๋อ อยู่ใช้ล้อเข้าไป
โดย
อืม อยู่ใช้ล้อเข้าไปเต็มมันแม่น
โดย
เพิ่นให้ติ
งัวนี่แม่ได้เริ่มขามเลย เห็นบ่
เอามาผูกแกใช่
งัวนี่แม่ได้เริ่มขามเลย
ครับ
โดย
โอ้ มันบ่ได้นะ
ฮะ
บกขึ้นจนยานยานงู ขึ้นบ่ได้ขึ้นนะ
แม่นเอาใด
ดึงเอาก็ได้เนาะแคมเอาเล็กน้อยติดยากระตารถ มาไว้ มันทางหมากบ่ใหญ่เนาะ
โดย
หมากบ่ตึงคือแต่อันก้นเอามาใส่ไว้ตอนหมากใหญ่ เป็นหลายปีนี่ปีกายนี่บ่ค่อยหลาย
ดกไปกายมันบ่ได้ <coughs> มึงใจงัวแมงอ่อนได้ชนได้
บ่ย่านเนาะ บ่ย่านงัว งัวสองสามโตในจูงกินน้ำคะน้าก็ได้ดอก ตุยครับ เราจะเอาไปผูกใช่ป่ะ เมื่อวานบ่
ไปยุงเลี้ยงแล้ว
อ๋อ
เราขำเลย
อืม ต้องเลี้ยงเลี้ยงไป
โดย ไปเลี้ยงไปแล้ว
มาแต่นาเพิ่นบ่
มันจะน่าผู้ใด
อืม บายเนาะจูงงัวจูงเลี้ยง บาย เพื่อนเจ้าบ่
เพื่อนให้แล้ว
<laughs> อ๋อแม่จอนมีฮอดเพื่อนเนาะ
นี่
อืมไปเล่นนำกันบ่แต่เก่า
บรินำกันอยู่เราจุดเรานเฮือนเมษาเด้
อืม
บรินำลาวอยู่
บ่
ตำหุงตำซุ่มกัน
อืม โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ มายังแม่จอนทางพุ่นน่ะ
ใช่
ผลบ่คือควันไฟ
คนไผ
ฮะ
รถใหญ่ ขี้พุ่นแม่นรถใหญ่รถ
บ่ คิดว่าผลนะบ่แม่นเนาะ อืมๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
เส้นแช่วันอาจารย์นั้นเขาเฮ็ดทางไง
อ๋อ
เขาเฮ็ดทางเด้
ทางบางคุมมันบ่
โดย
บางคุมเลิกกันบ่
โดย
อืม
เขาเฮ็ดทางนี่
อืมๆๆเอาพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละในคลิปนี้สิเอาอยู่บ่ว่าเติมเงินบ่ได้มีโทรศัพท์กะ
ก็เอาแล้ว
ฮะ เอาอยู่บ่
โดย
โอ้ยไปซื้อกินเด้อบ่ต้องเติมเด้อเงินเด้อ
โดย
อ่ามันเติมก็มันโทรบ่ได้เอาไว้ซื้อกิน มันบ่นะ เติมหยังมันบ่ได้อ่า เบิ่งก่อนจะเงินยังเหลือเท่าไหร่บุ จอนเด้อ บ่เวียบ่เวียงเองก็บ่มีเงินช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะจ้ะ
ใจเด้อ
โดย ไปซื้อกินบ่ต้องเติมนอกอัน
โดย
อ่านั่นน่ะ โทรศัพท์นะเติมกับมันโทรบ่ได้
โดย
มีแต่นั่น นั่นแหละพี่น้องเนาะเข้ามาอัปเดตเบิ่งมาเยี่ยมมายามเฮาก็บ่ได้เข้ามาลนนั่นแหละ อ่าลนเข้ามาเทื่อนึง มาอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งเฮ็ดอะไร มีแต่ว่า อ่า สิได้ขอตัวกลับก่อนบัดนี้เด้ออ่าไปถ่ายคลิปต่อบัดนี้
โดย
แล้วสิกลับเมื่ออ่าสบายดีไหมจ๊ะ
สบายดีให้ดีแฮงเด้อ
โดย พี่น้องเนาะประมาณนี้แหละ ถ้าว่าผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างหลายพี่น้องเอ้ยโอ้แมวน้อยเป็น งามครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแหละพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ